สวัสดีครับ ผมพิเชษฐ 168 พารวยนะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ แต่ถ้าคุณแคร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ หรือว่ากด subscribe และกระดิ่ง ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณลุงคุณป้าทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่ติดตามมาใหม่ด้วยนะครับ ครับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ แล้วก็ ส่งกำลังทรัพย์มาให้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ถ้าไม่มีทุกท่านในวันนี้นะครับ ผมก็คงจะไม่ได้มาถึงจุดนี้นะครับ ครับ ความเชื่อมั่นนะครับ ไม่ได้มาง่าย ๆนะครับ ต้องมาพิสูจน์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขออ่านคำเตือนให้ท่านก่อนนะครับคำเตือนสูตรหวยเป็นเพียงแค่การคำนวณจากสถิติย้อนหลัง แล้วคัดสูตรที่เดินดีที่สุดมาเป็นแนวทางเท่านั้น สูตรมีถูกมีผิดการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับ ครับ 168 พารวย ทางช่องจะทำข้อมูลเพื่อนำไปใช้ในการเสี่ยงโชค และสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลของไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมของท่านด้วยนะครับ ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจในหลักการผมนะครับ หรือว่า สูตร คู่ดับคู่ตายผมนะครับ หรือว่า 3 ตัวโต๊ดนะครับ ไม่มา 1,000,000% นะครับ ติดต่อผมได้ 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางที่ 1 นะครับ ท่านสามารถโทรมาหาผมได้เลยนะครับ 0943900155 นะครับ เพราะว่าตอนนี้ ID Line ผมครับ มัน เกิดข้อผิดพลาดนะครับ ไม่สามารถที่จะเพิ่ม ท่านเพิ่มผมแล้วครับ ผมไม่ได้อ่าน ก็คือ ข้อมูลมันจะซิงค์ไปที่ข้อมูลเก่านะครับ ไม่มาอันใหม่นะครับ แต่ถ้าท่าน ผมทักผมแล้วผมไม่อ่านนะครับ ให้ท่านโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ 094 094 390 1555 นะครับ โทรมาหาผมครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่ม ID Line ของท่านให้นะครับ หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งครับ ถ้าท่าน เพิ่มไม่ได้แล้วนะครับ ผมเพิ่มให้ท่านไม่ได้ครับ ให้ท่านมาเพิ่ม Facebook ผมครับ นี่คือ Facebook ผมนะครับ ชื่อพิเชษฐเด็กศิลป์นะครับ นี่ครับพิเชษฐเด็กศิลป์นะครับ สำหรับท่านใดที่ มี Facebook นะครับ เพิ่ม ID Facebook ผมได้เลยนะครับ พิเชษฐ์เด็กศิลป์นะครับ แล้วก็จะคุยทาง Messenger นะครับ หรือว่าส่งข้อความคุยกันนะครับ สามารถส่ง ให้ท่านได้นะครับ แบบนี้ครับ สมมติว่าคุยกับท่านนี้อยู่นะครับ ก็จะส่ง Messenger ทางนี้ครับ คุยได้ครับ แทน ID Line นะครับ อย่าลืมนะครับ พิเชษฐ์ตรงทอฐานไม่มีการันนะครับ แล้วก็เว้นวรรคเด็กศิลป์นะครับ ศิลปะอะไรแบบนี้ครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาดูครับ และอีกช่องทางหนึ่งครับ สำหรับท่านใดที่ ยังไม่ได้กดติดตามผมครับ หรือว่ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ผมนะครับ ต้องขอขอบคุณท่าน มากๆเลยครับที่สนใจในหลักการผมนะครับ และ ค้นหาผมจนเจอนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ค้นหาผมนะครับ หรือว่า หาช่องทางผมไม่เจอนะครับ หรือว่าท่านพิมพ์ไม่เป็นครับ หรือว่าให้ลูกหลานของท่านนะครับ พิมพ์ให้นะครับ เข้า Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า 168 พารวยนะครับ แบบนี้ครับ 168 พารวย นี่ครับ ท่านจะเจอช่องทางผม หลายช่องนะครับ เป็นช่องสำรองของผมไว้นะครับ อันนี้ช่องหลักเลยครับ คลิกเข้ามาเลยครับ ช่องแรกเลยนะครับ ท่านก็จะเจอนี่ครับ ผู้ติดตาม 19,000 กว่าคนนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ ที่สนใจในหลักการผมนะครับ และนี่ครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามจะขึ้นแบบนี้ครับ สีแดงๆแบบนี้ครับ กดติดตามครับ แต่สำหรับท่านใดที่ไม่ขึ้นนะครับ ท่านยังไม่ได้สมัคร Google AdSense ตรงนี้ครับ ตรงนี้ท่านสมัครไม่เป็นต้องให้ทางโทรศัพท์ทางร้านโทรศัพท์ หรือว่า พนักงาน เขาสมัครให้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ให้ดูผมเฉยๆไปก่อนก็ได้นะครับ แค่กดไลค์กดแชร์ให้ผมก็พอนะครับ นี่ครับ ท่านใดที่อยากกดติดตามครับ ถ้ามันขึ้นนะครับ กดติดตามตรงนี้ครับ หรือว่าเป็นภาษาอังกฤษครับ Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ เพื่อจะได้ รู้ข้อมูล ผมลงอะไรไปครับ ข้อมูลก็จะขึ้นที่ท่านนะครับ แจ้งเตือนท่านนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ นะครับ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ถ้าไม่มียูทูบเบอร์ ช่อง YouTube นะครับ ผมก็คงจะไม่มีสื่อ ที่แสดงความ คิดเห็นส่วนตัว หรือว่าไม่มีข้อมูลดีๆ หรือว่าแนวทางดีๆให้กับทุกท่านนะครับ แล้วตอนนี้ YouTube นะครับ ก็ทำรายได้ให้กับผม เป็นเล็กน้อยก็ยังดีครับ ดีกว่าไม่ได้ครับ ท่านก็ ติดตามผมนะครับ ดูผมนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ ผมจะได้ มีรายได้ ส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ยังดีนะครับที่ YouTube ยังแลเห็นนะครับ ว่าผมเองก็ไม่สามารถที่ทำอาชีพอื่นได้นะครับ ครับ เรามาเข้าเรื่องนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากได้เลขดับนะครับ หรือว่า เลขคู่ตายนะครับ งวดละ 100 บาทนะครับ สามารถติดต่อผมได้นะครับ มันดับดียังไงครับ ให้ท่านไปดูคลิป 3 ตัวตรงนะครับ ผมอธิบายให้ท่านฟังแล้วนะครับ มาดูครับงวดนี้ครับ 2 ตัวล่างครับ 2 ตัวล่าง ผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวสอง ไปดูเลขฟันก่อนดีกว่า นี่ครับ 2 ตัวล่าง นี่ครับงวดนี้ครับ ผมได้มา 4594 นะครับ จริงๆแล้ว 45 นี่ก็สวยอยู่นะครับ เพราะว่าเลขวิ่งผม ให้ 4 กับ 1 ครับ เลขวิ่งมาทั้งบนและล่าง ผมให้ 4 กับ 1 นะครับ เราดูครับ 2 ตัวล่างครับ จะมาหรือไม่ครับ 4 กับ 1 มาถ้ามา 4 ก็ 45 ครับ หรือว่า 94 ครับ อย่าลืมนะครับ กินข้าวต้องกินกับนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะไปคาดเดา ได้นะครับ ลุ่มกลมลงมาแล้วครับเขา มันอาจจะ สลับตำแหน่งได้นะครับ แต่คาดไว้และวิเคราะห์ไว้นะครับ น่าจะมาแค่นี้ครับ 2 ตัวล่างเขาไม่ได้ไปคะนะครับ เขาหมุนๆแล้วก็ออกเลยครับ ว่าจะใช้ตำแหน่งไหนครับ เพราะว่า 6 ตำแหน่งนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนี่ย หลักพันหลักแสนหลักหมื่นหลักแสนครับ เขาจะใช้ตำแหน่งไหน นะครับ เพราะว่า 6 ลูกนะครับ คาดเดาไว้ว่า น้ำหนัก มากที่สุดคือน่าจะตกมาเป็นเลข 4 เลข 5 หรือว่า เลข 9 เลข 4 ครับ จากการวิเคราะห์นะครับ ท่านอย่าเชื่อมั่นผมมากเกินไปนะครับ เพราะว่า หวยนะครับ ถ้าถูกทุกงวดครับ ก็คงจะรวยกันหมดแล้วนะครับ แต่สามารถถูกได้ นะครับ แต่ก็สามารถถูกได้บ่อยๆนะครับ เพราะเราใช้หลักการและศาสตร์ในการคิดนะครับ มันจะอาจออกตรงๆก็ได้นะครับวันนี้ หรือว่าอาจจะออกตัวกลับก็ได้นะครับ ถ้าท่านมั่นใจในตัวผมครับ ต้องมาพิสูจน์นะครับ ทั้งหมดนี้ครับ สีแดง สีฟ้า และสีดำนี่ครับ 1 ตุลาคม 2563 ครับ ต้องมาพิสูจน์กับผมดูนะครับ ว่าจะมาอย่างที่ผม ฟันให้ท่านหรือไม่ครับ หลักการครับ ผมใช้อะไรบ้างครับ ไปดูนะครับ หลักการผมเองก็ ไปไหนเนี่ย นี่ครับ ผม ทำชุดเต็มมาครับ ทำชุดเต็ม มาแบบนี้ครับ แล้วผมก็ ใช้ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ เคลียร์ตัดเลยนะครับ ชุดเต็มนี้ครับ ถ้าท่านใครซื้อลอตเตอรี่นะครับถ้าท่านซื้อลอตเตอรี่ไม่มี2ตัวในนี้ครับอย่าไปซื้อครับ มาแน่ๆ 1,000,000% ครับ2ตัวนี้ครับชุดเต็มครับ2ตัวล่างนะครับชุดเต็ม มาแน่ๆ 1,000,000% ครับถ้าท่านซื้อลอตเตอรี่ ไม่มีเลขในนี้ครับ ซื้อเบาๆนะครับอย่าไปซื้อเยอะนะครับ นะครับแล้วทีนี้ผมใช้อะไรคัดครับ จาก100ชุดครับผมคัดเหลือประมาณนี้ครับ ผมใช้เลขตายครับ เลขดับนะครับ2ตัวล่างนะครับดับ2ตัวล่าง ไม่มาแน่ๆ 1,000,000% มาตัดออกครับ เหลือประมาณนี้ครับ แล้วทีนี้ผมก็ต้องกล้าเสี่ยงครับเพราะมันเยอะไปครับ ท่านก็ต้องกล้าเสี่ยงกับผมด้วยนะครับผมก็ใช้ชุดเคลียร์ครับ อะไรที่มี1 2 3 4 5 8ครับ ผมเคลียร์ครับ ก็จะเหลือประมาณนี้ครับ ก็ยังเยอะอยู่ครับ ผมก็ต้องใช้เลขดับ นะครับ มาประกอบด้วยครับทั้งเลขดับนะครับแล้วก็ แต้มรวมผมไม่ได้มาใช้ครับใส่ปักนิดหนึ่งใส่ปัก ใส่ปักก็ไม่ได้ใช้อันนี้ วันนี้ผมยอมมาทดลองครับ ขอทดลองนะครับใส่ปัก ผมไม่ได้มาใช้นะครับเมื่อที่แล้วเอาใส่ปักมาผิดพลาดครับตัวกลับไม่ได้กลับให้ท่าน ผมก็เลยไม่ใช้ตัวปักนะครับ สูตรนะครับ อันไหนที่มันไม่ดีเราก็คัดออกไปนะครับ ผมใช้ เลขดับมาตัดนะครับ ใช้เลขดับมาตัด นะครับเหลือนี้ครับชุดเต็มเท่านี้เลยครับ แล้วผมก็ใช้ตารางการเล่นนะครับ ถ้า มันมี4 5นะครับเราก็มาวางครับ แต่ถามว่า5 4มีไหมในตารางผมไม่มีครับ แต่ทำไม5885มีตัวกลับให้ เพราะว่าในตารางการเล่นผมมีนะครับ เพราะว่าตารางการเล่นผมน่าจะเดินดีนะครับผมก็เลย ถ้าอันไหนที่มีตรงกับตารางการเล่น ผมก็จะกลับให้ครับถ้ามี2แบบแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีครับไม่มีผมก็จะ ไม่ได้กลับนะครับมาตรงๆแบบนี้ครับ4 5ท่านต้องกินข้าวต้องกินกลับด้วยนะครับ นี่ครับเช่น2 3 3 2เนี่ยมันมีตัวกลับนะครับ อันอื่นไม่ค่อยมีครับ3003ก็มีครับ เพราะในตารางเล่นผมมีนะครับ แล้วทีนี้ สร้างความเชื่อมั่นท่านได้ยังไง ครับ สูตรหลักการที่ผมวางให้ท่านนะครับ จาก 100 ตัวนะครับผมใช้สูตรดับนะครับสายแข็งๆนะครับ ที่ผมส่งให้ท่าน เป็นเลขตายนะครับนั่นคือใช้500สูตรนะครับ500สูตรมาคัดนะครับ สูตรดับนะครับอะไรที่บอกว่าดับเยอะสุด15สูตรนะครับ ไม่มาแน่ๆ1,000,000%ผมก็ตัดทิ้งครับ มันได้20ชุดครับ20กว่าชุดนะครับ แล้วผมก็ใช้ เลขดับผมครับ หลักการนี้คือหลักการใหม่ครับ งวดนี้ครับเพิ่งจะเอามาใช้นะครับเพิ่งจะมาทำครับใช้หลักการ นี้นะครับลองมาพิสูจน์นะครับว่าหลักการใหม่ผมนะครับ จะเข้าตรงๆหรือไม่ครับหรือว่าจะเข้า ตัวกลับหรือไม่ครับ1 ตุลาคม 2563ครับหลักการใหม่นะครับ2ตัวล่างครับ แต่ ฐานเดิมนะครับฐานเดิมคือเลขที่ดับ 1,000,000 น่ะผมตัดไปแล้วเป็นชุดเต็มนะครับฐานเดิมนะครับแต่แต้ม10หน่วยผมไม่ได้เอามา ยุ่งเกี่ยวเลยนะครับ แต้มปักหลักผมก็ไม่ได้เอามายุ่งเกี่ยวเลยนะครับ ผมใช้ คู่ดับอย่างเดียวครับ คู่ดับนะครับ หลักการใหม่ผมครับคู่ดับมาตัดครับเหลือประมาณนี้ครับ ลองดูครับว่าคู่ดับผมจะแม่นหรือเปล่านะครับถ้าผิดพลาดประการใดครับ ถ้าผิดคู่หนึ่งก็เสร็จเลยครับ ต้องมาพิสูจน์นะครับแต่ผมไม่ได้เอามาแค่สูตรเดียวนะครับคู่ดับผมต้องติดดับถึง10สูตรหรือ15สูตรขึ้นไปนะครับถึงจะเอามาตัดนะครับ ตัวนี้หลักการยอมรับว่ามันอาจจะไม่ถึง10จุด15จุดครับ หลักการชนแค่4สูตร5สูตรผมก็เอามาแล้วครับตอนนี้ผมว่า เก็บข้อมูลใหม่ครับเก็บข้อมูลใหม่มาเลยครับ คู่ดับนะครับ ข้อมูลใหม่หมดเลยนะครับก็ย้อนหลังแล้วโอเคนะครับย้อนหลังโอเคครับ ต้องมาพิสูจน์ครับ2ตัวล่างครับมั่นใจอยู่นะครับถ้าเลขไหลลงมาครับเมื่อแล้ว57ครับไหลลงมา5ก็เป็น54ครับ หรือว่า52ครับหรือว่า58 85ครับ แต่ถ้าเลขไม่ไหลลงมาครับ4 5ครับเลขวิ่งผมครับมา100%ครับเลขวิ่งผมให้4กับ1ครับ4 5 9 4ครับ ถ้าไม่ถูกใจท่านหรือว่า ให้ท่านเล่นทั้งหมดนี้ครับลองดูครับลองมาพิสูจน์กับผมครับว่า2ตัวล่างงวดนี้ครับวันที่1ตุลาคม2563ครับจะเดินดีหรือไม่หรือว่า จะเข้าหรือไม่นะครับ ครับ ไม่เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมนะครับผมไม่ได้ยุยงส่งเสริมให้ท่านเล่นการพนันนะครับและผมเองก็ไม่ได้บังคับให้ท่านเล่นนะครับ เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เป็นแนวทางดีๆให้กับท่านนะครับ ท่านถูกไม่ต้องนึกถึงผมก็ได้ครับ แค่เป็นกำลังใจนะครับ แบ่งปันให้ผมเล็กน้อยผมก็ดีใจแล้วครับ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ เมื่อแล้วก็เข้าตัวกลับนะครับวันนี้ก็อยากจะให้เข้าตรงๆนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ท่านอย่าลืมนะครับ ท่านถูกไม่ต้องนึกถึงผมก็ได้ครับ 408-807-5617 นะครับ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ชื่อบัญชีครับ นายพิเชษฐ์ รูปเล็กนะครับ และสำหรับท่านใดอย่าลืมครับ สนใจคู่ดับคู่ตายคู่โต๊ดผมครับ มีทั้งดับ2ตัวล่างนะครับ แล้วก็ดับ2ตัวบนนะครับ 1,000,000% นะครับ แล้วก็ โต๊ด3ตัวครับ แล้วก็สามารถตัด3ตัวตรง6กลับได้ด้วยนะครับ 1,000,000% ครับ แล้วก็คู่ตายคู่โต๊ดผมครับ7ชุดครับ สายแข็งครับ เดินมาแล้ว2ปี3ปีครับ ยังไม่เคยผิดนะครับ แล้วก็มีสายอ่อน 2-3 สูตร เดินมาแล้ว11งวดครับ11งวดยังไม่พลาดเลยนะครับ ถามว่าสายอ่อนไม่แข็งมาก เพราะว่าผม เพิ่งจะเดินหน้าได้11งวดครับ ผมว่าน่าจะแข็งนะครับ มีหลักการมีพร้อมมันทุกอย่างครับ ลองดูครับว่า สูตร และข้อมูลดีๆผมจะมีประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อยนะครับ แต่สำหรับท่านใดนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณนะครับ อย่าลืมนะครับ ข้อมูลดีๆครับ ผมคิดมา 8-9 วันนะครับ ไม่ได้มาง่ายๆนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ งวดละ100 บาทนะครับ คู่ดับคู่ตายคู่โต๊ดผมนะครับ ตัดได้ประหยัดเงินท่านได้นะครับ สมมติว่าท่านมีเลขชุดนะครับ40 มาชุดนะครับ ชุดเต็มแบบนี้ครับ 40 ชุดแบบนี้ครับ แล้วท่านได้เลขตายผมไป ครับ สมมติว่าท่านได้เลขชุดเต็มผมแบบนี้ครับ ทีนี้ถ้าท่านได้เลขตายผมตัดทิ้งได้เลยครับ ตัดทิ้งได้เลย แต่ถ้าใครเชื่อมั่นผมให้เล่นชุดนี้ครับ ผมฟันให้ท่านแล้วครับ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ ที่ สนใจในหลักการผมและก็เชื่อมั่นในตัวผมมาตลอดนะครับ ที่ไม่ทอดทิ้งกันนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับสำหรับท่านใดที่ เชื่อมั่นในตัวผมครับ ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ ให้ท่าน แทงตามที่เลขผมบอกเลยนะครับ ตามนั้นเลยนะครับ ครับ ขอทุกท่านโชคดีนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่ได้สูตรผมไปก็ ขอให้ท่านได้ประหยัดเงินประหยัดทอง และปิดประตูความเสี่ยงท่านได้ เยอะแยะมากมายนะครับ ขอให้ทุกท่านมีประโยชน์ ข้อมูลผมนี้ขอให้มีประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ